สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับสุขุทุกคนครับผมพบกับผมไดมอนด์ติติไกครับ ตอนนี้มาฮอดจอดถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศหลังเวที ว่าสิเป็นจั่งใดแหน่เพราะว่าเมื่อวานนี้มาบู๊ยพี่น้องเมื่อวานฝนตกแรงหลายครับผมฝนตกแรงหลายจนงานได้ยกเลิกแล้วก็เลื่อนมาเล่นเป็นมื้อนี้ครับผม แต่ว่าตอนนี้นะบ่มีฝนครับตอนนี้บู๊ให้เบิ่งฟ้า ฟ้าพู้นน่ะ ป๊าดขี้ฟ้าบ่มี สบายเลยครับผมบ่มีเลย หวังว่ามื้อนี้ฝนสิบ่ตกขอให้ทีมงานเราได้แสดงครับผม แต่ว่าตอนนี้สิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศก่อนสิพาไปเบิ่งเต็นท์ไดมอนด์นำ ว่าเป็นจั่งใด เป็นตาอยู่ได้บ่พี่น้องเอ้ยเมื่อวาน มีแต่คนว่าน้ำท่วม ตั้งแต่เมื่อวานไดมอนด์มาบ่ทันได้ไปหลังร้านจักเทื่อเดะครับพี่น้องเพราะว่าลมมันแรง ฝนตกลมแรงบัดทีนี้เขาก็เลยบอกให้ทีมงานน่ะ ออกไปอยู่ข้างนอกก่อน ออกไปอยู่ข้างนอกก่อนเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยครับผม กันเวทีล่มนำไปชมเบิ่งบรรยากาศกันครับ ป๊าด ครับพี่น้องครับฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไดมอนด์ครับผมสำหรับคลิปนี้ไปชมกันเลยครับ มาครับมาครับ ป๊าด โอ๊ย หลังร้าน ป๊าด จื้นคัก โอ้โฮทีมงานเรา จนได้ถือร่มพี่น้องแดดแรงหลายมื้อนี้ มื้อนี้ ปลอดฝนครับมื้อนี้ปลอดฝน เราจะไปตามหาเต็นท์กันนะครับ เต็นท์ไดมอนด์อยู่ไสน้อนี่เนาะ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ป๊าด อันร่มนี่บ่ได้กันแดดเลยเดะแฮ่งโดดแดด อันใดเกาะ
กติกาไม่ได้อย่าง
นั่นแหล้ว
ถามเจ้าของมึงบ่
<laughs> ฮะ
ถามเจ้าของไป ฮ้อนบ่น่ะเนี่ย
บ่รู้ ร้อน
เออนั่นล่ะเข้าใจตามนั้นล่ะ
จะไม่แฮ่งกระจายแสงบัดนี้
เออ
มี
เอาหมลงบัง
อ้าว
เออดีกว่าอีก
โอ้เอาร่มขึ้นดาก ป๊าดมันเป็นจั่งใดแหน่ครับน้ำหัวแต่ลงบ่นี่
เอ้าก็น้ำท่วมเนาะก็น้ำหัวก็ลง
เมื่อวานเป็นจั่งใดแหน่บ่ทันได้อันนี้อยู่
หัวจะสูบออก
เมื่อวานก็หัดว่ายน้ำอยู่แถวนี้
โอ้ โอ้หัดว่ายน้ำ
เออเป็นอยู่กับหม่อง
ป๊าดยายเวอร์
บ้านเนี่ยก็ใส่เบ็ดอยู่แถวนี้
ยายบ่ใส่เบ็ดเนาะแม่ว่าหัดว่ายน้ำเป็นกับหม่องเลย
มี
เป็นไงล่ะวะนี่ล่ะ
เป็นวัดเป็นวัดติ
เป็นว่ายน้ำเป็นอยู่
ถ้าได้ท่วมคักปานนั้นก็ย้ายหม้องซะ อย่ามาเล่นหม้องนี้ดอก นี่ท่วมปานนั้นก็เอาเรือมาขี่ซะอันนี้ก็ได้
รู้สึกสะใจยังไงไม่รู้
แล้ว เราสิปั่นเป็ดขึ้นร้านแล้วนะ
ฟันเป็ดเอาได้อยู่
คือว่าเรียน5 โมงแล้วล่าติดก่อน
มาลากครับแม่ลากก่อน ป๊าด ไปกันพี่น้องครับ สุดยอดเลย เอาทางตันตัวนี้ไหม สวัสดีครับโอ้
นี่ครับ
ช่างซ่อมพัดลม
ซ่อมพัดลมครับ
อันนี้ช่างซ่อมรึช่างม้างนี่เอื้อย
มั่างไปมั่างมาละพังบัดนี้
พังบัดนี้ซื้อใหม่
ซื้อใหม่
สรุปอันลองเบิ่งซื่อๆ
สรุปแล้วคือพังอีหลี
<laughs> หลังงานเรา สุดยอดเลย ครับสู้คือเก่าครับผมครื้นเครงคือเก่าหลังร้าน แต่ว่าตอนนี้ไปย่างหาเต็นท์ก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จริงๆทำผมทรงนี้ไหม
ย่าง เอาทรงพี่ม่อนไหม <laughs> เท่มากเลย หาเต็นท์เจ้าของบ่ทันพ้ออยู่ครับเนี่ย ป๊าดโถ พี่น้องครับเบิ่ง แม่นเต็นท์ไอ้ม่อมบ่นั่นไปเบิ่งก่อนครับ สภาพตอนนี้โป๊ถึงว่าล่ะถึงว่า หลังร้านน้ำท่วมแต่ว่าเมื่อวานนี่เป็นตาท่วมคักกว่านี้อยู่ครับ แต่มื้อนี้ลงแล้วลงหลายแล้วล่ะ ป๊าดของเปียกเบิดเลยบ่ครับนี่ สวัสดีครับอ้ายโอ้อยู่ใกล้กันตัวนี้แหม สวัสดีครับอ้ายฮอดดี้เด้
กำลังลงมาครับ
โอเคครับนี่เด้เต็นท์ไอ้ม่อนนี่เด้ เป็นจั่งใดแหน่น้อนี่ ป๊าด ปลอดภัยหายห่วง
ว่านไปอยู่ไส
แจ๋วเลย อันไหนครับอ้าย
ว่านไปอยู่ไส
ว้ายลี้อยู่รถแหล้ว
คือกันล่ะ
ตอนแรกก็ว่าสิมาเต็นท์กำลังสิมาบัดนี้มันฝนมันนำมาก่อน
ดีจนหลับเลยม่วน
โอ้ย นั่งท่าจนหลับ เมื่อวานอ้ายอยู่นี่บ่ครับตอนน้ำมันท่วม
น้ำท่วมตอนแรกก็อยู่นี่แล้วบ่บอกให้
ท่วมหลายบ่อ้าย
บ่ มันบ่ฮู้หม้องนี้มันบ่ปานใดดอกแต่ว่าทางหน้ามันเพราะว่า มันน้ำมากก็ฟ้าว กลับอ้ายฮอดดีเก็บของแล้วก็ขึ้นรถเลยครับ
อ๋อสายจวดอยู่แล้วอยู่นำอ้ายฮอดนี่ อีหลีอยู่นำอ้ายฮอดนี่ช้าบ่ได้เดะ <laughs> แต่กี้ก็อยู่นำอ้ายล่ะ ไปนำกัน
มื้อนี้ก็พากันไปเบิ่งหนัง
เห็นอยู่ อยู่บ่โทรเอิ้นแหน่เนาะ
นั่น
บ่โทรเอิ้นกันเลยเดะ ทางนี้ก็หัวกะตื่น <laughs> โอเคครับอ้าย ไปครับพี่น้องครับ ไปหาชมบรรยากาศข้างหน้าตั่วบัดนี้ บัดนี้ด้านหลังเวทีเป็นจั่งซี้เห็นเต็นท์เจ้าของแล้ว ก็สิเบิ่งด้านหน้าเวทีกันว่า
ไม่คิ้ว
สุดยอดบ่
เอานี่ก็ถือแจ้งแล้ว
สวัสดีครับผม เอ้า คุณแม่
เอา
โอ้คุณพ่อบ่
นกปาก
<laughs> ก็เบิ่งท่านั่งเจ้าแหน่ <laughs> โอ๊ย ทีมงาน ครับ มันเป็นผู้ประสบภัย ป๊าด นี่แหละครับพี่น้องครับเบิ่ง ทีมงานเราได้เอา อั่น เชือกมาขึงไว้ เพราะว่าเมื่อวานลมแรงคักครับผม ป้องกันอันตราย เบิ่งมาเบิ่งด้านหน้าบัดนี้ ปะโถ ป๊าด พี่น้องน้ำบกแล้ว น้ำบกแล้ว น้ำบกแล้ว มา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  มาเด้อ มาเด้อบัดนี้ โอ้ แจ๋วเลย โอ้ แม่นหยังล่ะนั่น
นั่งรีแดด
มานั่งหยังอยู่นี่
สวัสดี
สวัสดีครับผม
ที่ช่องไดมอนด์ด้วยนะครับ กำลังอัพคลิปให้พี่น้องเบิ้ง
ครับผม ว่าอยู่ผู้ใดมานั่งกมอยู่นี่
น้องอีกเข้าไป
เรียบร้อยแล้วครับผม ป๊าด น้ำบกไวคัก
เมื่อคืนนี่เครื่องแข็งเนาะอยู่นี่เนาะ
ผมเครื่องแข็งเลยนะ
เมียนฝนตกพอดีแล้วตอนยัง
ป๊าด แต่ว่ามื้อนี้น่ะ
ดินมันเกลียน
ปลอดภัย
สวัสดีครับ เบี้ย
ผู้บ่าวหมอลำแหม สงสัยตื่นเต้นนะเห็นผู้บ่าวนะผมหัก
โอ๊ย ตื่นเต้นจนผมหักเลยน่ะ
เออ
อันนั้นเจ้าตื่นเต้น อันนี้ตื่นแล้ว
เอาติ
<laughs> ตื่นแล้ว
ขึ้นทางไหนมาบัดนี้วะ ผมหักแม่พ่อ
โอ้
เดี๋ยวเสาไฟฟ้า ปีนหลังคาขึ้น
ห วดขึ้นเลย
ผมหัก
โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับ
ผมหัก
ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เราอยู่สถานที่เก่าสถานที่เดิมครับผม ตลาดฉลองกรุง ลาดกระบัง กทม.ครับผม กรุงเทพมหานคร มาให้กำลังใจกันครับ มื้อแลงครับ ปลอดภัย ปลอดฝน สุขใจ สบายใจครับผม มาให้กำลังใจกันครับพี่น้องครับ เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็คือสิบ่มีหยังหลาย มาทักทายพี่น้อง พาพี่น้องชมบรรยากาศหลังร้านกัน ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามคือเก่าคือเดิมครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมันจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่ามื้อนี้เราเริ่มแสดง5 โมง ฝากพี่น้องเข้าไปให้กำลังใจกันในกลุ่มปิดนำเด้อ ถ้าผู้ใดบ่สะดวกมา แต่ถ้าผู้ใดสะดวกมาฟ้าวมาเด้อครับฟ้าวมา5 โมงแลงเราสิเริ่มทำการแสดงกันแล้ว แล้วไปพ้อกันครับพี่น้องครับ
เอาไว้ซักผ้า